สร้อยประดับแก้วคง คุณสร้อยประดับ แก้วคง
ได้ไปถึงไหม บอกเลย บอกเลย บอกเลย
ด้วยอย่างแรง
โอเค ได้ทุกคน
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบั่นไปตามลม สนุกสุขสม หัวใจหงายคว่ำ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบ สายลมคงรอบไว้ สายใจ
ยอดนะ
ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บ่นมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น อยู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริง ทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เราทิ้งเศร้าสู่สดใส
ครับผม ไป นี่ก็สวยตลอดครับผม
สวยแบบว่า สวยๆ แบบว่าเน้นคนสวยๆ อะไรแบบนี้
อ่ะ จริงเหรอ
เออ เร็วๆๆๆๆ
ก็ไม่ดูเนี่ย เอา โอเค เอาได้แล้วนะ เอาไป
ขอบคุณค่ะ
เอา พี่ดำครับวิ่ง ครับ ครับ ได้ ได้ เดินก็ได้ อ๋อ สู้ๆ ครับผม
สู้ค่ะ 5 กิโลค่ะ มาแล้ว
5 กิโลนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
5 กิโลค่ะ
ป้านเลย ป้านเลย สู้ๆ ครับผม
แล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮ
ตรงนี้งานตรงนี้ไอ้ความคิด
ต้นกำเนิดของงานก็จุดเริ่มต้นมาจากครอบครัวของพี่เมียพี่ชวนนะสามีภรรยาและลูกนะครับครอบครัวเนี้ยก็มีความตั้งใจสูงที่จะให้คนกงหราหันมาดูแลเรื่องของสุขภาพ และก็ในขณะเดียวกันก็ต้องการทำในวันที่ว่าเทิดทูนต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะครับ งานนี้จัดมาวันนี้ครั้งนี้ครั้งที่ 4นะครับครั้งที่ 4ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากเทศบาลจากองค์กร ต่างๆเช่น ธ.ก.ส. เราได้นำมาจากโคดุงกับเขาสนับสนุน
มาถึงปีนี้เลย
นมมานะครับพี่น้องประชาชนก็ให้เมียมาอะไรมานะครับแล้วก็มาช่วยเหลือที่สำคัญคือช่วยแรงกันอย่างดียิ่งนะครับทำให้งานเกิดขึ้นได้ดีในวันนี้ถือว่าครั้งนี้ดีที่สุดเลยครับที่เราจัดกันมาทั้งหมดครับ
ครับที่ว่าต่อไปจะต้องมีตลอดนะ
ต่อไปจะต้องมีตลอดครับต้องมีตลอดแน่นอน
คิดว่าให้เป็นงานประจำปีจะเลย
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
กีฬา10 กิโลหญิงของเราด้วยครับ ขอบคุณนายกด้วยครับ
เราได้เปื่อนนี่แหละเปื่อนโอ้ยจริง เปื่อนได้กันวันนี้ เนี่ยตันอยู่เรา
มาร่วมกิจกรรมวิ่ง เพื่อพ่อพระเจ้าเพื่อ
วิ่งคิดถึงพ่อ
วิ่งคิดถึงพ่อนะครับเนื่องจากในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะครับเป็นกิจกรรมของทางชุมชนของกงหรานะครับ ภายใต้การร่วมไม้ร่วมมือของทางท้องถิ่นท้องที่ผู้นำนะครับรวมกับทาง ชมรมวิ่งนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับมีนักวิ่งมาร่วมกิจกรรม มากมายนะครับก็คงว่าจะมีกิจกรรมดีๆนี้ในปีต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับผมนายกกล่าวอะไรที่สมบัตินายกนิดนะ
ครับ กิจกรรมวิ่งในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกฝ่ายนะครับผู้มีส่วนร่วมไม่ว่าผู้จุดประกายตั้งแต่แรกปีแรกๆนะครับจนถึงวันนี้ถือประสบความสำเร็จนะครับในการที่มีพี่น้องประชาชนเข้ามารวม กันอย่างมากมายนะครับวันนี้สำหรับปีที่ 4นะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งกับคณะกรรมการผู้มีส่วนร่วมทุกท่านครับที่ได้มาให้ความร่วมมือกันในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนายกมากนะครับผม
โลกในมายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเมฆา นภาตระหง่านสายธารที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่ เที่ยวตามใจปอง ท่องตามทางนี้ สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มั่นในความจริง แต่หยิ่งในตัวเรา มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อม ทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้ สายคลอง พี่น้องกัน